นิทานไทย
เจ้าหญิงดีร้าย
ฉันชอบตอนที่เราได้เล่าเรื่องนะ โอ้ ใช่ ชอบมาก
แต่ตัวร้ายน่ะ ไม่ได้จะเป็นตัวร้ายเสมอไป ไม่สิ นางร้ายสิ แล้วทำไมถึงชอบเรื่องเล่ากันนักล่ะ
โอ้โอ้ก็เดิมๆนั่นแหละ เราสองคนน่ะจะต้องให้มนุษย์ได้เห็นความจริง แน่นอนเลย เหมือนเจ้าหญิงรีเบคซ่าไง โอ้ เราต้องเล่าเรื่องนั้นแหละ แน่นอน เดี๋ยวก่อนนะ เราจะเริ่มจากในอาณาจักรใหญ่นานมาแล้ว มีเจ้าหญิงแสนดีคนหนึ่ง
ฮะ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  เออ โอ้ โอ้ เฮ้ย หนู อะไร
ช่างเถอะแฮโรลเขาก็แค่เด็กอะ ชื่ออะไรเหรอ
หม่อมฉันชื่อไหมเจ้าหญิง
เอานี่ไหม เธอจะเล่นกับมันไหมล่ะ
โห นกหวีดทอง ขอพระทัยเจ้าหญิง เจ้าหญิงรีเบคซ่าจงเจริญ
เจ้าหญิงรีเบคซ่าจงเจริญเจ้าหญิงรีเบคซ่าจงเจร
เจ้าหญิงรีเบคซ่าจงเจริญ
ิญ เจ้าหญิงรีเบคซ่าจงเจร
เจ้าหญิงรีเบคซ่าจงเจริญ
ิญ ขออภัยท่านแม่ท่านพ่อ ข้ามาทานข้าวเช้าหรือเปล่า
อ๋อไม่เลยมาพอดีเลยมามาลูกมากินกัน
โอ้ ดูอร่อยมากเลย เออเออเออรีเบคซ่า เป็นอะไรจ๊ะ
ถั่ว มันมีถั่วเรียกเชฟมานี่เขาไม่รู้เหรอว่าเจ้าหญิงแพ้ถั่ว
ไม่ไม่เป็นไรค่ะท่านพ่อ อย่าทำเป็นเรื่องใหญ่เลยข้าข้า ข้าข้ามั่นใจว่าเขาก็แค่ไม่รู้ ข้ามั่นใจ
มันเป็นความเลินเล่อไม่น่าให้อภัย
ท่านพ่อ ข้าขอละ หยุดเถอะ หยุดเถอะนะ ดื่มนี่ก่อนนะจ๊ะลูกรัก
น้อมรับบัญชาพะยะค่ะฝ่าบาท มานี่เลยบิลคริส ท่านดู ทำไมท่านดูไม่สบายใจ ข้าห่วงนะข้าห่วงรีเบคซ่ามากเจ้าหญิงฉลาดหัวไวและทั้งประเทศก็รักเธอฝ่าบาท รีเบคซ่ายังฉลาดไม่พอนางดีเกินไป ดีเกินไปสำหรับอาณาจักรนี้ อ๋องั้นข้าก็ขอบอกว่าข้าเห็นด้วยนะฝ่าบาทเจ้าช่วยได้ไหม เจ้าหญิงจะออกไปเที่ยวพรุ่งนี้ใช่หรือไม่ ข้ามีอะไรไว้ใจแล้วล่ะภรรยาของข้าจะจัดการเองนางเป็นพลังที่เราต้องการพอดี ขอบคุณนะ
งั้นเราแข่งกันไปที่แม่น้ำดีไหม มาเร็ว
ได้เวลาแล้วล่ะ
อ๋อดูสิ นางอยู่ไหนอะ นางอยู่ไหน อะไรกัน เดี๋ยวนะ นี่มันสวยจัง ยินดีต้อนรับเจ้าหญิงรีเบคซ่า สวัสดี คุณนายบิลคริส สวัสดีเจ้าหญิง ขออภัยที่ข้ามารบกวนการแข่งขันของท่าน แต่ข้าจะต้องพาท่านมาที่นี่ เพราะว่ามีแต่ที่รังข้าเท่านั้นที่ข้าจะให้พลังกับท่านได้ พลังเหรอ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ที่ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์นั้นถูกเล่าในมุมผิดๆ คนเดียวที่จะแก้ปริศนานี้ได้คือคนที่ฉลาดอย่างแท้จริง แท้จริง เจ้าหญิง วันหนึ่งท่านจะครองอาณาจักรนี้ คนเป็นล้านจะมองท่านเพื่อขอความยุติธรรม ท่านจะต้องแก้ปัญหาแก้ความผิดแก้ให้เป็นถูก ใช่แล้วล่ะนะ จากวันนี้เป็นต้นไปเจ้าหญิง ไม่ว่าเมื่อไรที่มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นรอบตัวท่าน ท่านจะมองว่ามันไม่ดี และเมื่อไรที่อะไรดีเกิดขึ้นรอบตัวท่าน นางฟ้าจะมาปรากฏต่อหน้า เราหวังว่าท่านจะเรียนรู้แยกแยะผิดถูกได้ถูกต้อง ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลย งั้นแทนที่จะเที่ยวต่อข้าคงต้องไปศาลแล้วละมั้งเนี่ย ไปดูว่าที่นั่นน่ะมีนางฟ้าหรือว่ามารมาปรากฏอยู่ พูดได้ดีเชียวราวกับราชินี
เจ้าจะต้องเข้าคุกไปทำงานหนักสิบปีและข้าจะยึดทรัพย์ของเจ้าทั้งหมด ให้อภัยหม่อมฉันด้วยให้อภัยหม่อมฉันด้วยหม่อมฉันจะไม่โกงใครอีกขอสัญญาหม่อมฉันขอโทษหม่อมฉันผิดไปแล้ว
เราจะลงโทษอาชญากรรมทุกครั้งไม่ได้ท่านพ่อ นี่มันร้ายมาก อะไรนะ จริงเหรอ ไม่มีทางหรอก มันเป็นความผิดพลาด ท่านพ่อ ข้าขอร้อง ให้โอกาสเขา ให้งานกับเขา การลงโทษจะไม่ช่วยอะไร ข้ามั่นใจว่าเขาเรียนรู้บทเรียนแล้ว
เออ ได้ถ้าข้าได้ยินว่าเจ้าทำผิดอีกเจ้าต้องถูกจับขังคุกตลอดชีวิตแน่ ขอพระทัยอย่างยิ่งท่านราชา ขอพระทัยท่านราชา
อะไรกัน ไม่นะ ปีศาจเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ท่านเจ้าหญิงท่านเจ้าหญิง หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ
ให้เขาเข้ามา ว่าไง
ท่านเจ้าหญิง หม่อมฉันอับอายมากที่จะพูดแบบนี้
มีอะไรเหรอ ไหน มีอะไรจะพูดก็บอกข้ามาได้เลย
หม่อมฉันเป็นชาวนาจากหมู่บ้านใกล้ๆหม่อมฉันชื่อฮิดริสพืชผลของหม่อมฉันมันเหี่ยวเฉาหม่อมฉันต้องรีบซ่อมหลังคาบ้านด้วย ถ้าท่านช่วยได้ขอให้หม่อมฉันกู้ยืมหม่อมฉันไม่ใช่ขอทานหม่อมฉันจะคืนเงินให้
มันไม่เป็นไร เอานี่ ไปซ่อมหลังคาของเจ้าซะ โอเค
ขอพระทัยขอพระทัยขอพระทัย ขอให้ท่านจงเจริญ
จงเจริญเจริญ เจ้าหญิงจงเจริญเจร
เจ้าหญิงจงเจริญ
ิญ อะไรนะ ปีศาจเหรอ อะไรเนี่ย มีอะไรผิดแน่ๆ
เจ้าหญิงยินดีต้อนรับ
ข้าขอเจอกับภรรยาของเจ้าหน่อยสิ
โอ้แต่นางไม่อยู่ในเมืองนะ
โอ้ นางน่ะ ให้พลังกับข้า แต่ข้าคิดว่ามีอะไรผิดปกติแน่ๆ
ภรรยาของข้าไม่เคยทำอะไรพลาดนางคือแม่มดที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่ง
แต่ว่า
ไม่แน่มีอะไรที่ท่านจะต้องเข้าใจให้ลึกกว่านี้หรือเปล่า
อาจจะใช่นะ ขอบคุณนะ เฮโร่ เจ้าจำชาวนาที่เราให้เงินไปวันก่อนได้ไหม
จำได้องค์หญิง
รู้ไหมเขาอยู่ที่ไหนน่ะ
เราไปสืบในหมู่บ้านได้นะองค์หญิง
งั้นเราไปกันเถอะ แต่ไม่ใช่แบบนี้นะ
เฮ้ยรู้ไหม ฮิลริสอยู่ที่ไหน เจ้าโง่คนนั้นน่ะเหรอ จะหาเข้าไปทำไมล่ะ โง่งั้นเหรอ เขาทำได้ก็แค่โกหกขี้เกียจไปวันๆใช้ชีวิตไม่มีค่าไม่มีมูลค่าทางสังคม เราจะเจอเขาได้ที่ไหน ตรงนั้น หลังทุ่งนั่นน่ะ
ลุกขึ้นไปทำงาน ได้เวลาโรยเมล็ดแล้วนะรู้ไหม
เฮ้ข้าซ่อมหลังคาให้เจ้าแล้วนะ
แต่ว่าเจ้าสัญญาว่าจะไปคืนเงิน
เมื่อถึงเวลาต้องคืนข้าจะเล่าเรื่องเศร้าให้เจ้าหญิงฟังนางใจดีนางเชื่ออยู่แล้ว
ไม่ไม่ได้
เจ้าหญิง
ข้าต้องการให้เจ้าคืนเงินมาพร้อมดอกเบี้ยก่อนจบฤดูกาลถ้าเจ้าทำไม่ได้เจ้าจะต้องโดนจับเข้าคุกข้อหาฉ้อโกงเข้าใจไหม
หม่อมฉัน
เฮโร่ไปบอกให้ทางการจัดนายทหารมาเฝ้าในหมู่บ้านนี้จับตาดูเขาบังคับให้เขาทำงาน
ได้เลยท่าน
เฮโร่ข้าอยากจะ โอ้ระวังนะ ไม่
เอ้าสวัสดีเจ้าหญิง
ทำไมไม่ระวังให้มากกว่านี้
ท่านก็หยุดม้านี่นา
ไม่ไม่รับผิดชอบเลยนะ วันหนึ่งถ้ามีคนที่หยุดไม่ทันจะทำยังไง มันคือหน้าที่ของเจ้าที่ต้องระวัง ไหนเอานกหวีดคืนมาเลยเจ้าจะได้จำไว้ขึ้นใจว่าตัวเองต้องระวังตลอดเวลา
ขออภัยท่าน
แฮโร่รอสักสองสามวันค่อยคืนให้เขาเขาต้องเรียนรู้ว่าการกระทำมีผลที่ตามมา นั่นคือโจรที่ไปขอให้ท่านพ่อให้อภัยบนเกาะนี่นา
พะยะค่ะ
มาดูกันว่าเขาทำอะไรอยู่
เราจะไปไหนกัน ตอนนี้ข้าได้เงินมาแล้วเราจะไปจากอาณาจักรนี้กัน หลังจากนั้นข้าจะสอนให้เจ้าหลอกคน ใครจะต้องทำงานหาเงินกันไร้สาระ
ข้านี่แหละที่พูด แล้วเจ้าคิดอะไรถึงมาสอนให้เด็กน่ะก่ออาชญากรรมแบบนี้
เจ้า เจ้าหญิง
ข้าให้โอกาสเจ้าแต่ข้าคิดว่าเจ้าไม่ควรได้รับโอกาสใช่พ่อคิดถูกเจ้าต้องโดนลงโทษ เฮเรา จับเขา แล้วก็ส่งเด็กคนนี้ไปเรียนด้วยนะเขาต้องได้รับการศึกษาโอเค
พะยะค่ะองค์หญิง
ท่านพ่อ เพราะข้าจะทำดี ข้าเลยทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าเดิมต่อสังคม ข้าขอโทษ
ไม่ ข้าภูมิใจในตัวเจ้า แต่ราชาราชินีจะต้องมีความยุติธรรม ต้องคำนึงถึงผลของการกระทำของทุกคน มันยากนะ แต่บางทีเราจะต้องใจแข็งเพื่อทำดี
ข้าเข้าใจ ไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่คิด เราจะรีบทำดีหรือลงโทษใครโดยไม่คิดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ข้าภูมิใจในตัวเจ้ามาก ข้าเชื่อมั่นมากว่าวันหนึ่งเจ้าจะเป็นราชินีที่ฉลาดมากแน่ๆ
เห็นไหมว่าการทำโทษ การใจแข็งไม่ได้จะร้ายเสมอไป และการทำดีใจดีไม่ได้จะดีเสมอไป โลกนี้ต้องการความเมตตา แต่บางทีความเมตตานั้นต้องมากับความใจแข็งด้วย เพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้ผลดีที่ตามมายังไงล่ะจ๊ะ